สวัสดีครับ วันนี้หุ้มเบาะ ดีแม็ก Cab นะครับ นี่เป็นรถบริษัทครับ หุ้มครบชุดเลยครับคันนี้เป็นเลือกหนังสีดำ เย็บได้สีฟ้านะครับ เป็นลายธรรมดาครับตัวนี้ไม่ได้ลงลาย วี ไอ พี นะครับ คู่หน้าจะหุ้มแบบสวมทับเบาะเดิมนะครับ หุ้มสวมทับเลยเบาะเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ หุ้มแบบเข้ารูปครับ เลือกสีเลือกลายได้ คู่หน้าราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็เบาะแคปแบบฟองน้ำขึ้นรูป การติดตั้งเบาะแคปก็คือเราจะถอดของเดิมออกนะครับ ทั้งตัวพิงแล้วก็ตัวนั่ง เหลือไว้แต่โครง โครงเหล็กตัวฐานมันนะครับ แล้วก็เอาของใหม่ติดตั้งใส่ ก็มียึดน็อตนะครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้าไป ก็แน่นหนาครับ ขับรถไม่เลื่อนไม่ไหล สามารถเปิดได้นะครับ เปิดเอาของเครื่องมือเก็บเครื่องมือใต้เบาะได้ ส่วนพื้นนะครับ พื้น พื้นเป็นยาง หกดี หนา สิบสาม มิลนะครับ เป็นพื้นแบบตีนตุ๊กแก จะไม่เลื่อนไม่ไหลไปไหนนะครับ เป็นข้างหลังเป็นชิ้นเดียว ส่วนคู่หน้าก็แยกเป็นซ้ายขวานะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ปูเต็มคันนะครับ เวลาเราเข้าล้างรถคาแคร์ก็ไม่ต้องถอดแล้วก็เพียงแค่ดูดฝุ่นตรงขอบนิดเดียวก็สะอาดแล้วครับ ถ้าเปื้อนก็ใช้ผ้าเช็ดน้ำชุบชุบน้ำเช็ดออกนะครับ เช็ดได้ตัวพื้นตัวหนัง หรือจะใช้แว็กซี่ก็ได้นะครับ ชุดนี้รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับผม ขอบคุณครับ